มีเรื่องหลอนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ฟังมา เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนรู้สึกว่ามันเป็นฝันร้ายของตัวเอง เพราะเคยเห็นฉากหนึ่งในหนังเรื่อง Hollow Man อะรถมันเป็นคนแบบรถสามารถไปเองได้อะ คนขับคือคือร่างที่ไม่มีตัวตนแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือผีชัดๆอะอาม่าเอยอาอีอาอึ้มเอยเห็นแบบตกใจมาก ซึ่งสิ่งนี้มันได้เกิดขึ้นจริงแล้วจริงๆอะ มันดีหรือเปล่าอะ มันคือ self driving car ไหมขอบอกเลยค่ะ ถ้าขับรถสวนกันแล้วไม่มีคนขับแต่รถยังวิ่งอยู่พวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวาแตะเบรกเอง หลอนขับรถหนีกลับบ้านกันหมดเลยทีเดียว เด็กขายพวงมาลัยคนขายกล้วยทอดจะคิดขนาดไหนเนี่ย จะคิดว่ามันคืออะไร เผอิญความไฮเทคมันบอกเราว่ามีศัพท์ที่เรียกว่า self driving car รถที่ไม่มีคนขับ เป็นเทคโนโลยีในอนาคตที่มีการวิจัยต่างๆ นานาว่าจะมีอุบัติเหตุน้อยกว่ามีคนขับอีกค่ะ ข่าวว่าพัฒนาร่วมกับ Uber Taxi ด้วย และ NASA องค์กรที่เรารู้จักชื่อเขาดีในเรื่องเกี่ยวกับอวกาศจะมาร่วมวงในการพัฒนารถยนต์ไร้คนขับอีกด้วย ไม่ใช่แค่พี่ Google รายเดียวเท่านั้นแล้วนะคะ ถ้าเห็นแล้วตกใจก็คิดเอาไว้ว่ามันอาจจะเป็นความไฮเทคที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะคะ คืนนี้ฝันดีผีไม่หลอกนะจ๊ะ